นีโน่สุดที่รักปรึกษาพ่อเอกชัยศรีวิชัย เล็งดึงนุ่นดำดงเข้าคณะ ด้านเอกชัยลั่นต้องรับอยู่แล้ว ภายหลังจากที่นุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนก ประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร หลายคนก็จับตามองครับว่านุ่นจะย้ายไปอยู่กับลิเกคณะไหน ซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าคณะเทพบุตรสุดที่รักที่มีสองพระเอกหนุ่มอย่างนีโน่สุดที่รักและแน็กกี้น้องชายได้มีการทาบทามเข้าคณะล่าสุดนีโน่สุดที่รักที่ออกมาเปิดใจในเรื่องนี้กับทางอมรินทร์ทีวีครับ โดยเขาได้บอกว่าเขาไม่ขอใช้คำว่าทาบทามครับ แต่แค่ต้องการที่จะให้กำลังใจมากกว่า ด้วยความที่เป็นสายเลือดลิเกด้วยกัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องสำนักเดียวกันด้วยครับ เพราะนีโน่นั้นถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของคณะศรรามน้ำเพชร เลยได้มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน ซึ่งก็ไม่ใช่มีแค่ตนเองเท่านั้น แต่ยังมีแน็กกี้มีบลูที่สนิทกับนุ่นด้วย ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันครับว่าถ้าน้องอยากจะมีพื้นที่เล่นลิเกอีกคณะหนึ่ง ทางคณะของเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับน้องอยู่ เพราะว่าได้เห็นถึงศักยภาพของน้องอยู่แล้วว่าน้องดังมากๆในบทของดำดง นีโน่บอกว่าเขาได้พูดคุยกับน้องชายอย่างเนกกี้ และได้เข้าไปปรึกษากับพ่อเอกเอกชัยศรีวิชัย ซึ่งทางพ่อเอกก็บอกว่าด้วยความที่เป็นพ่อก็ต้องรับอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นถึงศักยภาพของน้อง ทั้งในเรื่องของความตลกเรื่องของความสวย คือได้น้องมาร่วมแสดงเชื่อว่าพ่อเอกน่าจะมีช่องทาง และสิ่งที่จะช่วยดันศักยภาพออกมาอีกจุดหนึ่ง นีโน่บอกว่าต้องยอมรับว่ากระแสลิเก fever คนรู้จักลิเกมากขึ้นก็เพราะดำดง โดยผ่านเวทีของศรราม แฟนคลับของนุ่นก็มีคนรุ่นใหม่มากขึ้น เขายินดีนะถ้าในอนาคตน้องจะมาร่วมแสดงด้วยกัน มันก็จะมีผลงานใหม่ๆ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่นั้นได้รู้จักกับลิเกมากขึ้น ส่วนใครที่มองว่าแล้วแบบนี้จะทำให้เขามีปัญหากับทางศรรามน้ำเพชรไหม นีโน่บอกว่าด้วยความที่เขากับศรรามเนี่ยนับถือกันอยู่แล้ว ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน เขาคิดถึงแต่เรื่องของการสร้างผลงานแล้วก็แยกแยะได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะไปบังคับความรู้สึกของใครได้ และสำหรับใครที่มองว่าอดีตสมาชิกของคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยออกไปแล้วก็มาซบอยู่กับตนเองหมดเลย นีโน่บอกว่าด้วยความที่เขาเนี่ยรู้จักกันมาก่อน พอน้องๆออกมาเลยได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกัน แม้กระทั่งทุกวันนี้เพื่อนๆที่ยังอยู่กับศรรามก็ยังติดต่อกันอยู่ และมาขอคำปรึกษากับพี่อย่างเขาอยู่ ทางนี้ถ้าหากว่านุ่นอยากจะมาอยู่ เขาก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว และไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธน้อง เพราะทุกคนมีศักยภาพหมด นีโน่บอกว่าดีซะอีกที่ได้เอาศักยภาพของน้องๆทุกคนมาร่วมสร้างผลงานสร้างงานลิเกให้มันเติบโตขึ้น ถ้าปล่อยให้น้องๆหายไปตัวเองก็จะรู้สึกเสียดาย ถ้าเป็นแบบนี้คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่านุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนก จะย้ายมาอยู่กับคณะเทพบุตรสุดที่รักของนีโน่สุดที่รักหรือไม่